การปล้นปืนของสำนักงานในสังกัดอุทยานไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าย้อนไปช่วงก่อนปี 47 มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว 2 ครั้งครับ แต่คำถามสำคัญก็คือการปล้นปืนในครั้งนี้ มีแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความรุนแรงเหมือนในอดีตหรือไม่ ติดตามจากรายงานของคุณณัฐราวุธ เมืองสุขครับ
หากนับตั้งแต่ปี 2547 ปีนี้ครบ 20 ปีของปัญหาชายแดนใต้ แต่ดูเหมือนสถิติความรุนแรงเริ่มกลับมามากขึ้นอีกครั้ง เพราะเพียงแค่เดือนที่ 9 ของปี มีสถิติสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นแล้ว 441 ครั้ง เทียบกับปี 2566 ที่ทั้งปีมี 481 ครั้ง การปล้นปืนที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าภายในพื้นที่ของอุทยาน ย้อนไปเมื่อปี 2545 มีการปล้นปืนภายในสำนักอุทยานแห่งชาติบางลาง และบุกเข้าไปงัดตู้คลังอาวุธของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโป ทั้งสองเหตุการณ์คนร้ายได้อาวุธไปสะสม เพื่อปฏิบัติการกับเป้าหมายแข็งกองกำลังทหารและตำรวจ ก่อนจะปฏิบัติการใหญ่ในปี 2547 บุกปล้นคลังอาวุธของค่ายกองพันพัฒนาที่ 4 เป็นอาวุธมากที่สุดที่เคยถูกปล้น เป็นเสบียงยุทโธปกรณ์สำหรับก่อเหตุรุนแรงในอีกนับ10 ปีต่อมา แต่เหตุที่ฮาลาบาลาจะมีวัฏจักรความรุนแรงเหมือนในอดีตหรือไม่ ที่ปรึกษาองค์กรสิทธิมนุษยชนนานาชาติ Human Rights Watch กลับมองว่าปฏิบัติการที่ฮาลาบาลาไม่ใช่การปล้นอาวุธเพื่อนำไปใช้กับเป้าหมายแข็ง แต่เพียงเพื่อแสดงศักยภาพของกลุ่มขบวนการก่อความไม่สงบ เพราะอาวุธที่ปล้นไปไม่ใช่อาวุธสงครามที่จะนำไปใช้ยกระดับการต่อสู้ได้
เป้าหมายเนี่ยอุทยานเป็นเป้าหมายที่มีการระวังป้องกันต่ำถือว่าเป็นเป้าหมายอ่อนแอก็ว่าได้เป็นเป้าหมายรัฐแต่เป็นเป้าหมายรัฐที่มีการระวังป้องกันต่ำเป็นเป้าหมายอ่อนแอ แต่ว่าจุดน่าสนใจก็คืออาวุธที่ถูกปล้นไปเนี่ยไม่ใช่อาวุธสงคราม จะเป็นพวกปืนลูกซอง มันมีนัยยะในเชิงของการแสดงศักยภาพ มากกว่าหวังผลที่จะเอาอาวุธไปใช้เหมือนกับการไป ปล้นค่ายทหารที่เอาปืนจากค่ายปีเหลงไปในอดีตหรือเวลาโจมตีเจ้าหน้าที่แล้วก็พอเจ้าหน้าที่เสียชีวิตก็เอาอาวุธของเจ้าหน้าที่เนี่ยไปด้วยซึ่งเป็นอาวุธสงครามเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยอันนี้มันมีนัยยะในเชิงจิตวิทยามากกว่า
ในขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ระบุว่า กระบวนการสันติภาพที่เข้าขั้นตอนเจรจาสู่แผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือ JCPP ที่คณะพูดคุยสันติสุขฝ่ายไทยและ BRN ซึ่งมีโรดแมปที่จะลงนามภายในปีนี้เพื่อสร้างสันติสุขปราศจากความรุนแรงในปี 2568 ไม่ใช่สิ่งที่กองกำลังติดอาวุธในพื้นที่เห็นพ้องด้วย จึงปฏิบัติการความรุนแรงถี่ยิ่งขึ้นในช่วงเวลานี้
คือการพูดคุย สันติภาพสันติสุขที่ทำกันมาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มถึงทางตันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะยิ่งข้อตก เถียงข้อโต้แย้งในเรื่องของ JCPP ใช่ไหม ซึ่งเป็นข้อตกลงซึ่งหมายความว่าทางฝ่ายของ ปีก กองกำลังติดอาวุธเนี่ยปีกทหารเนี่ยของฝ่ายกระบวนการ BRN เนี่ย ไม่ค่อยจะพอใจนักแล้วก็มีการปฏิบัติการเกิดขึ้นถี่ขึ้นในระยะหลังเพื่อสะท้อนอันนี้นะครับ
ส่วนความหวังต่อรัฐบาลภายหลังการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติจนถึงแม่ทัพภาคที่ 4 คนใหม่ แต่นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญสถานการณ์ภาคใต้ยังมองไม่เห็นความแตกต่างกับยุคเศรษฐาเพราะยังใช้นโยบายการทหารนำการเมืองอีกทั้งยังไม่เห็นแนวทางในการแก้ปมความรู้สึกให้คนพื้นที่ในเรื่องกระบวนการยุติธรรมได้
BRN โยนโจทย์ยากมาละคำถามก็คือว่า ทิศทางนโยบายจะกำหนดใหม่อย่างไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของรัฐบาลเองนโยบายภาคใต้ไม่ชัด สมช.ก็ยังพูดกับว่าเหมือนกับเป็นสุญญากาศก็ยังไม่มีการแต่งตั้งเลขาคนใหม่เข้ามาทำงานกำหนดทิศทางนโยบายความมั่นคงในส่วนของฝ่ายทหารก็เพิ่งเปลี่ยนหัวขบวนกันจากแม่ทัพคนเก่ามาเป็นแม่ทัพคนใหม่และทีมงานเนี่ยต่อให้เป็นคนในพื้นที่หมดเลยเป็นนายทหารที่อยู่ในพื้นที่มาตลอดแต่เพิ่งยกระดับขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการระดับสูงระดับกำหนดนโยบายก็คำถามว่า จะ นำพาการ ดูแลความปลอดภัยของประชาชนความปลอดภัยของพื้นที่เนี่ยด้วยมาตรการที่ชั่งน้ำหนักกับทางไหนเพราะว่าเนื่องจากเป็นหน่วยในพื้นที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่มาตลอดก็คงเห็นแล้วล่ะว่า กระบวนการสันติภาพเนี่ย มันไม่สามารถจูงใจ BRN ให้ยุติการก่อความรุนแรงได้
ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าถ้ามองดูจากรองนายกความมั่นคง คุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับนะฮะ ก็ที่ผ่านมาก็ไม่ ได้มีแนวคิดอะไรไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไร ที่เกี่ยวเรื่องของกระบวนการสันติภาพหรือว่าการแก้ไขปัญหาภาคใต้อย่างชัดเจนอะไรนะครับนะฮะ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่ อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ซ้ำไปนะที่ว่า ตัวของผู้คุมนโยบายในการแก้ปัญหาภาคใต้เนี่ยไม่ได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนที่แน่นอนในเรื่องการแก้ปัญหาภาคใต้หรือว่าแนวทางสันติภาพ
แนวโน้มที่ต้องจับตามองคือภายหลัง 25 ตุลาคมหลังคดีตากใบจะหมดอายุความและกระบวนการยุติธรรมจะจบลงที่จุดใด หากไม่ตอบสนองความคาดหวังของคนในพื้นที่รวมถึงฝ่ายรัฐไม่เปลี่ยนแปลงทางนโยบายสถานการณ์ภาคใต้อาจกลับไปสู่วัฏจักรเดิมณัฐราวุฒิเมืองสุข ThaiPBS รายงาน